ไปจะไปดูน้ำตกกัน แหม ขับหมาแย่เลย <laughs> ถนนยังเป็นลูกหลังอยู่เลย เข้ามาประมาณ สี่กิโลได้มั้ง เกือบถึงแหละ ให้ดูหน่อยน้ำวิ่งน้ำอะไร อยู่ตรงไหนกันแน่ พี่ทำหน่อยครับ ตรงนี้ตรงนี้ไปน้ำตกเปล่า อ๋อแล้วรถรถเครื่องขึ้นได้ไหม ครับครับครับ ขอบคุณมากครับ โอ้ยช่วงนี้ฉัน อ่าวันนี้เข้าป่ากันน้อยวันนี้ มาดูน้ำวิ่ง น้ำวิ่งบ้านอะไรบ้านตามเรือนท่าตะคอ เห็นเขาว่าคนเยอะกันนะเดี๋ยวดูหน่อยดู โอ้เยอะขนาดไหน สวยจริงหรือเปล่า อ่าได้เสียงน้ำตกแล้ว อ๋อมีป้ายชัดเจนของอบตท่าตะคอ อ่ารู้เรื่อง โอ้ยสวยจริงๆเว้ย ถึงสักที น้ำตกน้ำวิ่ง น้ำตกนี้มันน่าจะไอ้นี่ มันน่าจะเจอจากที่ว่าฝนตกหลายวันแล้วข้างบนมันเหมือนกับ เอ่อเป็นแอ่งหลับหลับน้ำ สะสมสะสมเข้าหลายๆวันแล้วก็มันก็ ไหลลงสู่ข้างล่าง แต่ตอนนี้มีขนแล้วสงสัยคนกลับไปหมดละ โอ้สวยได้แท้ ดูดิ ตามคนในพื้นที่เขาว่ามันจะมีน้ำหลังจากฝนตกชุกอีกประมาณ อาทิตย์มั่งเจ็ดวันได้ ดูดูดู โอ้ยสวยสวย สวยมาก สวยนะมีหลายชั้นนะข้างบน จะมาต้องระวังหน่อยถ้าขึ้นไปข้างบนนะนะ แล้วก็ไล่ลงมาข้างล่างนี่ มีใครเล่นมาแล้วอ่ะกลับมาหมดเลย <laughs> หมาบ้าอยู่คนเดียวอยู่แล้ว <laughs> โอ้สวย ไม่รู้สมมั่ง ท่าตะคอนี่เอง มาง่ายหรอก นี่ถ้าใครจะมานะน้ำตกน้ำวิ่งนี่นะมานี่เลย เส้นเอ่อ เขาหนองหญ้าปล้องอะ แถว ทางเข้าวัด วัดเขาวัดเขาลักมั้งแต่จำผิด ครับเข้ามาประมาณเกือบประมาณราวๆสี่กิโล ระยะทางกิโลแรกมันจะเป็นในถนนนี่เนี่ยถนนซีเมนต์ ส่วนอีกสามกิโลเนี่ยเป็นลูกหลัง ก็ขับมาได้เรื่อยๆนะ ถ้ารถหมอใสหรือว่ารถปิกอัพคงจะโอเคหน่อย ถ้ารถเก๋งมันก็ ขับขับขึ้นเขานะไม่น่าจะดีเท่าไหร่ แต่คาดว่าน้ำจะมีไปไกลวันถ้ามีฝนมาซ้ำอีกก็ นั่นแหละรายวันเลย อ่าเดี๋ยวดูก่อนรอบๆเป็นไงมั่ง หล่มลื่นนะโดยหลวม อ่ะดู หล่มลื่น เนาะสวยงาม ตกมาจากที่สูงสวยงามตามท้องเรื่อง เหมาะกับการพักผ่อนไม่ไกล จากถนนหลักเท่าไหร่ อยู่แค่นี้เอง เดี๋ยวใจต้องกลับก่อนแหละมืดแหละ <laughs> อยู่ในป่าคนเดียวค่อยดีเท่าไหร่ อ่าทีนี้ก่อนครับ โอกาสหน้า เดี๋ยวไป หามา ดูสถานที่เที่ยวใหม่ๆ สวัสดีครับผม